รักนะโนนารายณ์ สวัสดีนะคะ คุณหญิงก็มาจากกรุงเทพพร้อมกับเพื่อนคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปาด้วยนะคะ ก็เพิ่งมาบริเวณนี้เป็นครั้งแรกนะ ของจังหวัดโนนสุรินทร์อำเภอโนนนารายณ์
ครับ ครับผม
นี่ค่ะทำป้ายฮักนะโนนนารายณ์ไว้ต้อนรับเลย ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเห็นทุ่งปอเทืองเหลืองเป็นไงคะพี่ปานเหลืองอารามเลยนะคะ
เหลืองอร่ามมากเลยค่ะ
แสดงถึงการยินดีต้อนรับพวกเราด้วย
ค่ะ
ได้ที่ประทับใจก็คือได้มาเห็นความสัมพันธ์ของบ้าน วัด โรงเรียน และพร้อมทั้งโรงพยาบาลด้วย มีการเอื้อประโยชน์ให้กันและกันทุกฝ่ายมีน้ำใจจิตใจที่จะช่วยเหลือให้ประชาชนมีความเป็นอยู่วิถีชีวิตที่ดีพี่ปานประทับใจในสิ่งนี้ด้วยไหมคะ
ประทับใจมากเลยค่ะและคิดว่าคนโนนนารายณ์เนี่ยเอ่ออิจฉาคนโนนนารายณ์เลยจริงๆว่าเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะคะเพียบพร้อมไปด้วยเอ่อมีคุณภาพไม่ว่าจะในเรื่องของอาหารในเรื่องของวัดในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะคะแล้วก็ทุก
นะ ยังมีโรงเรียน
มีการอ่ามีการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะคะและคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คือเราจะพึ่งแต่ข้าราชการอย่างราชการอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่เพียงพอแต่ชุมชนเองเนี่ยก็มีความสามัคคีที่จะทำให้โครงการต่างๆของราชการหรือของอะไรต่างๆเนี่ยคือสำเร็จได้ด้วยดีนะคะเพื่อประโยชน์ของชุมชนของตนเองค่ะเรียกว่าชุมชนเป็นชุมชนที่พึ่งพาตนเองได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะกลับมาเยือนอีกนะคะ
ครับ
ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆหลายๆถิ่นเนี่ยมาเยี่ยมที่โนนนารายณ์นี้ได้เลยนะคะ อันนี้อยู่ในอำเภอของ
อำเภอโนนนารายณ์
บ้านหมู่บ้านอะไรคะอันนี้
บ้านสะเดาครับบ้านโนน
บ้านสะเดา
บ้านโนน
สะเดา
โนนสะเดานะคะ
สะเดา
ครับผม
ให้มาที่วัดสว่าง
โนนสะเดา
วัดค่ะประทับใจกับท่านอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสมากเลยนะคะที่ท่านเนี่ยได้ทำบุญนะคะในเรื่องของเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆที่จะช่วยเหลือ
โนนสะเดาโอเคค่ะ ศูนย์ชีวารักษ์นะคะ
เป็นศูนย์ชีวรักษ์ค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือชุมชนซึ่งขณะนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ชุมชนในโนนสะอาดเท่านั้นไม่ใช่โนนอะไรเท่านั้นเป็นทั่วทั้งจังหวัด
ใช่
นะคะสุรินทร์
ใช่ครับ
ก็ชื่นชมมากเลยนะคะแล้วก็ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ ตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ยืนด้านหน้ามโหสถนะคะ ค่ะและขณะเปิดประตู
ได้
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ บอกว่าไววัฒนาร่วมใจ
<laughs>
สินค้าที่หน้างานวัดสว่างโนนสะเดา
และท่านเดินทางไปรับประทานอาหารที่ สวนสุขภูมินะคะที่ ที่สวนคุณงามความที่ นี่คือ ที่
ที่เปิดวันนี้ขอให้งานเป็นไปด้วยความราบรื่นประสบความสำเร็จสมดังที่ใจคณะกรรมการผู้จัดได้ตั้งใจไว้ หนึ่งสองสาม อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
ลั่นฆ้องเปิดงานให้งานนี้โด่งดังกังวานไกลเหมือนกับระฆังลั่นฆ้องนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเรียนเชิญท่านเข้าเยี่ยมชมสถานชีวภิบาลธรรมรักษ์แทนคุณแผ่นดิน ที่พระอาจารย์ท่านจัดทำ สิบหก ปีแล้วค่ะ จากเหตุเกิดจากที่ท่านอาพาธท่านไม่สบายค่ะ ท่านก็เลยจัดตั้งศาลนี้
จะมากับวัดก็ไม่ตาย หมอก็ไม่พูดอย่างนั้นหรอกนะ แล้วมาก็เลยคิดว่าเอาวาระหลังนั้นก่อนตาย
เรียนเชิญค่ะ ขอต้อนรับนะคะท่าน
ก็อานิสงส์ธรรมอันนี้แหละ
หม่อมราชวงศ์วไลยวัฒนาสวัสดิ์ชูโตนะคะ และคุณนันทินีพิธานสมบัติตอนนี้นะคะ ท่านนายอำเภอชาญชัย พชรวรางกูลนะคะ ท่านเดินทางมาถึงในงานของเราแล้วนะคะ
ที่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 วัดก็มี
เอ๊ะวันนี้เรามีของมาแจกด้วยนะคะ
มีครูสามคน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไปลุกไปลุกไปนั่งไป
ไม่ไม่ไม่มองหลานเลยพี่น้อยอยู่ไหน
เป็นศิลปินจิตอาสาในชุมชนไปช่วยงานด้วยไม่คิดค่าค่าตัวค่ะ
งานบุญงานกุศล
แบ่งเป็นโซนตรงนี้
ที่ให้บริการฟรีที่ทั่วทั้งจังหวัด
โรงพยาบาลก็มีอยู่เครื่องเดียวมั้งออกซิเจนต้องมายืม
วัน
ที่นี่มีสาม
ที่นี่เยอะกว่าที่โรงพยาบาล
ทำมาแล้วสิบหกปี
ที่โรงพยาบาลจะต้องมายืมเลย
แล้วก็สำคัญที่เป็นต้นแบบนะคะ เนี่ยทำก่อนโดยที่หมอไม่ได้บอกนะคะว่าเรากลับมาเสร็จเราก็จะส่งให้ดู
แต่ว่าทำรวดเร็วกว่าจังหวัด
อยากให้มีทุกตำบลเป็นอย่างน้อยนะคะ
คืออย่างน้อยไม่ถึงต้องไปไกลถึงโรงพยาบาลไปที่วัดใกล้บ้านท่านก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ประเด็นที่สำคัญคือส่วนใหญ่เราจะพูดถึงการการส่งเสริมสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่ไปโรงพยาบาลไม่ได้ เช่นระยะสุดท้ายหรือว่าเป็นมะเร็งหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะบางคนแบบว่าอาจจะแค่ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็อาจจะมานอนเตียงที่นี่ได้ค่ะซึ่งอย่างกรุงเทพเนี่ยเจอบ่อยค่ะ คือไม่อยากไปนอนเลย ก็ถ้าเกิดว่าได้มาที่นี่ให้น้ำเกลือนิดหน่อยกลับบ้านไปอะไรเงี้ยค่ะจะเข้าถึงมากขึ้นหรือแค่ฉีดยาแก้ปวดอะไรแบบนี้
และอุปกรณ์เอ่อของ
อุปกรณ์นี่ท่าน
เตียงท่านได้รับมายังไงอะคะ
ก็เบื้องต้นก็มา บวชมา ยี่สิบหก พรรษาเมื่อกี้นี้ ก็ก็พอพอมีปัจจัยเก็บอยู่เบื้องต้น ก็ได้มาซื้อมาสามเตียง แล้วก็เครื่องมือแล้วอุปกรณ์ ทีนี้ทำไปทำมาคนก็มาขอยืม จนตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็บอกญาติโยมก็
อ่าว่าไป
ญาติ มีญาติธรรมของท่านหญิง
ค่ะ
มาสร้างอาคารนี้ให้คุณคุณพิมพาวีคุณขนุน
อ๋อ อ๋อคุณขนุนนะคะอ่านั่นเออใช่ค่ะได้
ใช่นี่นี่ทีมของซันเซ็ต
ใช่ค่ะ
กลุ่มซันเซ็ตแล้วก็
กลุ่มซันเซ็ตมา
เวลาทางโรงพยาบาลเกิดวิกฤตอะไรก็จำเป็นต้องใช้อะไรที่ มาจะหาได้ก็ถามคุณหมอคุณหมอบอกมาก็ ไปส่งท่าน
อ๋อท่านก็ไปกระจายในหมู่เพื่อน
ครับ
อ่า
เออ
หาได้เดี๋ยวคณะเพื่อนเราก็จะไปบอกต่อนะคะอ่ากับญาติธรรมของคุณหญิงด้วย
สา ธุ สาธุครับสาธุ
นะคะ
มูลนิธิเมื่อวานนี้วันก่อนนี้ไปรับเตียงทางมูลนิธิกระจกเงามามอบ
แต่มันจะไปกดจุดต่างๆที่ฝ่าเท้าเราใช่ไหมคะมีหัวใจม้ามปอดและทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดเลยเหมือนเราไปนวดฝ่าเท้าอ่ะแต่เรานวดด้วยตัวเองเดินวันละสองสามรอบนะท่านอาจารย์เดินด้วยไหมคะ
เดินครับเดินทุกวันนี้
ไม่แข็งแรง
นี่นี่ทำ
อาจารย์ข้างโบสถ์
แต่พี่ปานขาอันนี้ระดับเซียนยืนไหวไหมคะพี่ปานลองที่คุณกะลาเคยยืนไหม
ทำ
เคยยืนเคยยืนนะนวดนะนวดใต้เท้าจ้ะ
เนี่ย มาเดินสิมาเดิน มาเดิน
อืม <laughs>
ได้ เนี่ยเดี๋ยวไปโน่นกัน
เชิญค่ะคุณหญิงไปไปเยี่ยม
จ้ะ เราบริจาคเป็นของก็ดีนะเราบริจาคเป็นของไม่รู้ท่านต้องการอะไรนะอะไรก็ได้
พี่น้อย สวัสดีครับ
มีมูลค่าเท่าไหร่บ้างแต่อย่างหนึ่งจะได้ไปบอกเพื่อน
เตียงหนึ่งถ้าเป็นเตียงไฟฟ้าก็จะประมาณสองหมื่นสี่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นออกซิเจนนะจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นต้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนนะใช่ค่ะ
ก็คือเริ่มที่สองหมื่นให้เดินไปได้
เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนประมาณห้าห้าลิตรก็ได้
คุณหญิงก็ให้หนึ่ง
หญิงให้แล้วยังคะ
ยังเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเยี่ยมหมื่นหนึ่ง
จ้ะก็รวมกับ
อ่าอ่า
ไอ้เจ้าแอร์อีกก็เป็นสองหมื่นสี่
ดูศูนย์เด็กเล็กก่อน
แอร์ก็ได้
เด็กได้ก่อน
โอ้ย
อ๋อเนี่ยแต่งตัวกันสวย
เดี๋ยวต้องไปนู่นก่อนค่ะ
คุณหญิงจะไปร้านค้าเนี่ย
เดี๋ยวร้านค้าไว้ช้อยสุดท้ายค่ะ
โอ้ ทำหมดเลยนะนะ
ครับ
ตาย
คุณหมอชมหน่อย
มีมี
มีอธิบายให้ฟังหน่อย
มีครูอยู่สามคนค่ะ
สามคนนะคะโห
ไป ไปต่อแล้วก็มีเด็ก
ไหวนะคะ
ยี่สิบคนค่ะ
มีแบ่งเป็นกี่ชั้นยังไง
มีเด็กยี่สิบสองชั้นค่ะสองสามขวบก็สี่ขวบค่ะ
อ่า
อ๋ออนุบาลสาม อนุบาลสี่
ค่ะ
แต่ก่อนเป็นศูนย์วัด
อันนี้คือคุณครูสุภานีจ้ารัก
อ่า
เอาเป็นอะไรกันกับเอ่ออะไรนะคะสุขสุข
สกุลรัก
สุขสกุลรักเหมือนกันนะเนี่ยสุข
น้องสุขเป็นญาติกันไหมสกุลรัก
สกุลรักค่ะ
น้องสะใภ้ของทางนี้
นี่ค่ะ
สะใภ้ของ
ค่ะก็จะอยู่วงเวียนแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ที่นี่ก็จะสกุลรักเหมือนกัน
แต่ก่อนเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อเดิมเป็นคนตำบล
นี่ฝึกฝึกกวาดบ้านเป็นญาตินะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
คนไหนอนุบาลสามขวบบ้าง คนไหนอนุบาลสามขวบอ่า สามขวบแล้ว เดี๋ยวนะลูก อ่าเป็นนักเรียนทุกคนค่ะ เอาแล้วทุกคนเย้ บอกมือยกมือ ยกมือยกมือ
ไปข้างในข้างในก่อนข้างในก่อน
เปิดนะเราข้างในก่อน
คนนี้สวยจริง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยๆไหนคุณคุณครูบอกให้สวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนไหนสวัสดีใครได้นั่งลง สวัสดีครับสวัสดีครับ ของไม่พอมาแบ่งอีก
นี่ไงกับพี่ของไม่พอจะปุ๋ยกับพี่ดา
โอเค
นั่งลง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ธูปเทียนเชิญ ช่วงบ่ายนะครับท่านได้มอบช่อดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้จาก พระที่ว่างนะครับถือว่าเป็นดอกไม้มงคลนะครับก็จะมีให้กับพี่น้อง เป็นเจ้าคณะตำบลในตำบลนี้ด้วย นะ แล้วก็อย่างที่นำเรียนท่าน
ปีนี้ก็เลยจะเอามาพัฒนาต่อยอดค่ะ
แล้วโรงเรียนเขาพาเด็กมาศึกษาบ้างไหมเนี่ยอยากให้แต่ละโรงเรียนพามาดูบ้าง
ค่ะ
แล้วก็เราจะต่อยอดในเรื่องของ iPad นะคะเพราะว่าตอนนี้เหมือนนำร่อง สิบสาม อำเภอทั่วประเทศนะคะ
อืม
จะมี คิว อาร์ Code แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนรู้เนี่ย
อืม
ลงมาสอนกับคุณครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กนะคะโดยอำเภอหนึ่งจะมีประมาณสิบสพด
เขาเรียกว่าเขาจะมีหมอตำแยในหมู่บ้านในชุมชน แล้วก็ทีมภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมีผู้ใหญ่บ้าน อบต มามาร่วม
เราก็ไปไปร่วมที่บ้านเขาเลยใช่ไหมไปร่วมที่บ้านแล้วก็ไปผูกแขนกันหมดเลย
แล้วก็
ให้กำลังใจพ่อแม่ด้วย
ใช่ไปดูให้ความรู้ให้คำแนะนำให้กำลังใจอะไร
ไปเยี่ยมถึงบ้านเลย
จริง
เราจะดีใจนะถ้าใครมีคนมาเยี่ยมเรา
และครบทีมเลย
ค่ะครบทีมเลย
ถือเป็นของขวัญของชุมชนเด็กคนหนึ่งก็มีคุณค่า
ที่ไพเราะมาก
อันนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
ที่มีอยู่ครับพี่ใช่ครับ
พอดีพอดีทาเล็บมาเลยสวย แต่มันมีความนุ่มกว่าอีกค่ะพี่ปาน อ๋อ ย้าย บริหารเนื้อ ย้าย ถ้าเขาดูแลได้ดีก็ไม่หนักลงมานะคะ
เราก็จะมีการส่งเสริมมีการ
เขาบอกว่าเป็นชุมชนอาหารดีค่ะ อาหารปลอดโรค ความสุขความสุขห้ามิติของผู้สูงอายุห้ามิติเลยนะมีสุขอะไรบ้างคะเนี่ย
สุขสบายสุขสง่าสุขสนุกสุขสว่างสุขสงบ
โอ้โห
สุขเช่น น้ำมันพืชใช้ซ้ำเนี่ยเราก็จะเจอ ก็จะส่งเสริมแล้วเราก็จะแจ้งผู้ประกอบการว่าค่ะ เพื่อให้คนบริโภค
ขอไปอ่านได้ไหมคะ กำลังปลูกไร่กัญชงอยู่ แต่ว่าได้เม็ดมาแล้วได้ใบไม่รู้จะทำอะไรต่อ ได้เม็ดมาเต็มแล้วไม่เก็บไว้เฉยๆก็ต้องไปบีบทำน้ำมันเลยทุกอย่าง น้ำมันกัญชานี่ใช้หยดหรือใช้อะไร
ใช้หยดครับอันนี้จะเป็นใช้หยดหรือเป็นแคปซูล
ใช้หยดเพื่อให้นอนหลับหรืออะไรหลับสบาย อันนี้ของกระทรวงสาธารณสุขหรือของอะไร
ใช่ครับ
นี่เป็นครีมอะไรคะ
เป็นครีมกัญชานะครับเป็น ซี บี ดี ครับช่วยลดอาการคันพวกประเภทสะเก็ดเงิน
อ๋อ ค่ะนี่ก็เป็นเม็ดยาแก้อะไร
แคปซูล
ให้ กันตกสารแม่เจ้า ให้เข้าวัดแม่เด้อครับ จากวันสิ้นวัน พา ให้ทรงเพียรตั้งกัน ที่บ้าน น้ำตาลอน คืนเมื่อน้ำ
ตาเอ้ยอยู่นิ่ง ตัวเจ้า แม่นบ่มา
โอ้โห
แข่งศิลปหัตถกรรมเมื่อกี้ล่าสุด
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็น
แล้วอยู่โรงเรียนไหนกันนะคะ
ก็ขอ
โรงเรียนบ้านหนองแวง
กราบขอบคุณนะครับก็ มี
โอ้
พิธีพุทธาภิเษกข้าวมงคล
วันนี้เลย
ได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณ
อ๋อไม่ไม่เห็นตอนทำเลยว่าทำ
มานั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับเพื่อที่จะ
ไปไปรับมอบด้วยดีกว่ามามาเชิญค่ะ
แจกจ่ายเป็นข้าวมงคลกรรม วิ่งเดินปั่นนะครับในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ไปให้คน
ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ในเวลา สิบแปดนาฬิการ่วมเข้าพิธี
ค่ะ
ในการเกิดแก่เจ็บตายนะครับของ พวกเราทุกคนนะครับเราหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของความ บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับเพื่อปิดทององค์หลวงพ่อหมอบารมีจากคุณหญิงของเราด้วยนี่แหละอุโบสถของ สร้างมาที่พี่น้องพี่น้องไปก็ได้ไปมานะครับลูกเล็ก
แล้วมาทำสลัดโรลเนี่ยค่ะ
ลูกละสามพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ให้มานี่มีที่ไหนนะ
ท่านพระครูวันโท ได้จะปล่อยลูกนะครับพุทธฉลองได้ยุดอกมาก
ฝีมือใครคะเนี่ย
โดยความหักความรักความแพงของพี่น้องนะครับท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่สมาน แล้วก็ท่านผู้ช่วยท่านอบตร่วมแรงแรงของกัน
คนละโรงเรียนนี่หนองแวงนี่โรงเรียน
นะครับ ช่วยกันจัดทำนี่ก็สร้างนานมากนะครับอุโบสถหลังนี้ยังไม่ได้ฉลอง
ใหญ่แล้วกันเลย ซอสใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
ก็หวังว่า บุญบารมีก็ อยาก ท่านพระครูท่านก็อยากจะฉลองสมโภชและก็สร้างวิหารเจดีย์ให้กับท่านไว้แล้วก็ลงทะเบียนไว้ ส่งเบอร์โทรไว้นะครับเผื่อ มีกำหนดการเมื่อไหร่นะครับ ว่าท่านได้ย่างเลยอยู่นะครับเห็นลายนะครับ ตอนรับให้คุณหญิงน้ำกันสกอนนะครับ ก็ถือเป็นมิติใหม่นะครับที่ท่านพ่อเมืองท่าน อาจารย์ชัยพัฒนวรางกูล นะครับ
โอ้โห ว้าว โอ้ เอ๊ะวาดกาแฟหรืออะไรคะลูก คุณนะคะ เยอะๆ
ก็ประชาสัมพันธ์ ล่วงหน้านะครับสำหรับ คณะกรรมการ ทุกภาคส่วนด้วยท่านหลวงพ่อพระครูด้วยทุกท่านทุกคนนะครับที่ ได้มาร่วมบุญกับท่านหลวงพ่อพระครู
วันนี้มีผักอะไรบ้างคะ อ๋อผักหลายอย่างเลย โอ้ยอะไรกลับบ้านดี
เหลือแต่ผ้าพันคอตัวนี้หนูทำมาแล้วขาย
นี่ป้ายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นผ้าตัวนี้หนูเอาไปอัดกาวค่ะคุณหญิง
เอาไปอัดกาวไหนลองนึกให้ดูสิ
ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่
ไหล่ตุ้มคลุม
ก็จะประมาณ ค่ะ อันนี้สีไม่ตกผ้าไม่หดแล้วก็ไม่ยืด
อยากได้เป็นนะคะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าโอเคค่ะ มันเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ผู้สูงอายุทำแซนด์วิชค่ะมอบให้หน่อยค่ะ เราจะแค่คืนก็แล้วกันข้าวกล่ำนะคะขายยังไงคะ
ข้าวเหนียวกล่ำ ไอ้ถุงละห้าสิบบาท
สองถุงค่ะ
ก็ข้าวนี่พอดี
ไม่ได้ไม่ได้หุงให้ชิมเหรอ
พอดี หมดแล้วครับ มาหมดก่อน
ไม่มา
ครับผม
ปลูกที่บ้านไหนอ่ะ
ก็ที่ที่บ้านวัดท่าตำบลระเวียงนะครับ
โอเคบ้านของ เมื่อกี้ผ่านมา
ขอบคุณมากครับ
ไป อันนี้อะไรบ้าง
อันนี้เป็นมะลินินมะลิดำจุลินค่ะ เป็นมะลิแดง
อ๋อนุ่มนุ่มเหมือนกันเลยนะ
นุ่มมากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะ
แล้วก็เป็นหุงเป็นข้าวสวยกับ
ข้าวสวยเป็นข้าวเจ้า
น้ำพริกมีอะไรบ้าง
น้ำพริกกากหมูแล้วก็นี่อันนี้จะเป็นน้ำพริกแมงจีซอน
คืออะไรตุ๋ย
เป็นแมลงชนิดหนึ่งที่เราล่อ
มันอร่อยเหรอคะ
แล้วทีนี้
เขาให้กินรัวด้วยแมงอะไรนี่ข้าวเหนียวดีมากเลย พี่ปานข้าวเหนียวดีมากเลยข้าวเหนียวลืมหัว
เกี่ยวข้าวเหนียวโอ้ใช้ได้เลยครับ
อร่อยนะ
ค่ะอันนี้ก็ลืม
จะรักนะอะไร